ครับ ครับสวัสดีครับครับ อยากจะให้ทางสุวิชัยเล่าให้ฟังครับว่า ภารกิจที่คุณสุวิชัยมาบูรณะ องค์พระธาตุนี้มีภารกิจยังไงบ้างครับ
ครับ นับตั้งแต่วันที่ 20 มีนา 2557 นะครับ ซึ่งเวลาประมาณสัก 19 นาฬิกาเนี่ย ยอดพระธาตุโดนพายุฤดูร้อนพัดแล้วก็นั่งร้านไป คือหักค้างอยู่บนนั่งร้านนะครับ ที่กำลังจะทำการบูรณะปิดทอง ของวัดพระธาตุเชิงชุมเนี่ย พอเกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมาเนี่ย ทางวัดกับทางจังหวัดก็ มีโทรศัพท์ด่วนไปถึงท่านอธิบดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะแจ้งเป็นทางการไป ทางอธิบดีท่านด้วยความเป็นห่วงเนี่ย ท่านก็สั่งการทางโทรศัพท์ มาที่ผู้อำนวยการสำนักผมนะ สำนักสถาปัตยกรรม ในสังกัดกรมศิลปากร ท่านก็มอบหมายให้ผมมา อันนี้ผมมาตรวจเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2557 นะครับ ผมลงเครื่องที่นครพนม มาถึงที่นี่ก็ประชุมกัน เป็น ในเวลาสักประมาณสักบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็ประชุมกันที่วัดพระธาตุเชิงชุมเลย ผมได้เข้าสำรวจ ตัวโบราณสถานยอดพระธาตุเนี่ยที่หักเนี่ย ก็เห็นว่ายอดพระธาตุที่หัก ขาดออกจาก ตัวท่อนล่างแล้วนะครับ คราวนี้ ค้างอยู่บน นั่งร้านเนี่ย ก็เกรงว่าจะเกิดอันตราย ถ้ามีพายุฤดูร้อนมาอีกนะครับ ผมก็ได้บอกในที่ประชุมนะครับว่า ควรจะเอาลงให้เร็วที่สุด ถ้าเป็นวันนี้ได้ก็อยากให้ลงภายในวันนี้เลย นะครับ พอผมรายงานในที่ประชุมแบบนี้ ผมก็มีคำถาม กลับไปอีกนะครับ กลับไป ในวันนั้นเนี่ยมี โยธาจังหวัดนะครับ แล้วก็มี ตัวแทนของทางวัด แล้วก็มีหน่วยราชการหลายหน่วยที่มานั่งประชุมกัน มีวัฒนธรรมนะครับ มีวัฒนธรรมจังหวัดมาด้วย ผมก็ถามเป็นคำถามไปบอกว่าแล้วเราจะใช้งบประมาณที่ไหนนะครับ อันหนึ่ง เราจะลบ คือเราจะยกเนี่ยยอดพระธาตุลงภายในวันนี้เลยได้ไหม
อืม
นะครับ ปรากฏว่า แล้วก็โทรศัพท์คุยกันเลยนะครับ ทางโยธาจังหวัดก็โทรศัพท์คุย น่าจะมีคนแนะนำ ทางทองไทยคอนกรีต
ครับ
ซึ่งเขามีเครนขนาดใหญ่
อืม
แล้วก็เขามาใช้ เข้ามาช่วยทางวัดหลายครั้ง
อืม
แล้ว คนขับเครนเนี่ยเขาก็เก่งนะครับ แล้วก็ติดต่อได้
อืม
พอติดต่อได้ผมก็คุยกับทางคุณจำลอง ซึ่งเป็นเจ้าของ ทองไทยคอนกรีตเนี่ยว่า เราจะยกลงได้ไหม
อืม
ก็ถามนะครับ ในที่ประชุมทุกคนก็ฟัง ในเรื่องคำตอบเนี่ยก็คือยกลงได้แน่นอน
อืม
เพราะเคยเข้ามาแล้วก็เคยยกอะไรหลายๆอย่างให้กับทางวัดนะ
อืม
ผมก็ดีใจที่ เอาลงได้ภายในวันนี้เพราะว่าเรามีเครื่องมือแล้ว
อืม
อันนี้ก็ผมก็ตรวจว่าจะเอาลงยังไงโดยวิธีการนะ ก็มาอธิบายว่าจะต้องเอาลงในลักษณะยังไง
อืม
ครับ
ตอนนั้นตัดสินใจเอาลงโดยที่ยังไม่ทราบว่าจะต้องใช้งบประมาณที่ไหนยังไงใช่ไหม
ยังเลยครับ
อืม
ผมเพียงแต่เสนอแนะว่าทางวัด ถ้าทางวัดพอมีงบประมาณเนี่ยก็อยากให้ทางวัด ดำเนินการในเรื่องนี้ก่อน
อืม
นะครับ
ปกติขั้นตอนถ้าสมมติจะต้องเอาลงแล้วใช้งบประมาณของทางรัฐนี่ตรงนี้จะต้องมีกระบวนการยังไง
โอ้ยุ่งยาก
ครับ
<laughs> ผมบอกได้เลยว่ายุ่งยากมากครับ เผอิญว่าพอถามไปแล้วทางวัดก็บอกว่าก็ยินดีที่จะเอาลง
อืม
นะครับ คราวนี้ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรเนี่ย ก็ปรากฏว่าโชคดีอยู่อย่างว่าทางคุณจำลองซึ่งเป็นเจ้าของ ทองไทยคอนกรีตเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะมาช่วยโดยไม่เอาเลยสักบาท
อืม
นะครับจะมาช่วยยกลงให้แต่วิธีการเนี่ยผมต้องกำกับ
อืม
นะครับกำกับว่าจะเอายอดธาตุลงมาในลักษณะแบบไหน คือข้อสำคัญที่สุดของยอดพระธาตุที่หักเนี่ย บนยอดเนี่ยมีฉัตรทองคำ ที่ในหลวงยกเอาไว้นะครับตอนครองราชย์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ท่าน เท่าที่ในประวัติเนี่ยท่านได้บริจาค พระราชทานเงินด้วย
ครับ
นะครับเพื่อมาทำทองครอบที่ยอดนะครับ เราก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับต้องระวังมากขึ้นที่ จะต้องเอาลงมาไม่ให้เสียหายใดๆเลย
อืม
นะครับ ตอนนี้ พอคุยกันเสร็จเนี่ยได้รถเครนแล้วซึ่งสำคัญมาก ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินแล้วตอนนี้
อืม
ก็สบายใจ แต่ว่าเรื่องอื่นก็จะตามมา
ครับ
นะครับ